ความรักฉบับเมโสโปเตเมีย คืนเมียได้ ถ้าเสียพรหมจรรย์ก่อนแต่งงาน ขอขอบคุณศิลปวัฒนธรรม ลงเผยแผ่เมื่อวันศุกร์ที่ 1 เมษายน พุทธศักราช 2565 เมโสโปเตเมียหนึ่งในอารยธรรมที่เก่าแก่ที่สุดของโลก ซึ่งมีพื้นที่อยู่บริเวณแม่น้ำไทกริสยูเฟรติส หรือที่ปัจจุบันก็คือบริเวณประเทศอิรัก ตุรกี และซีเรีย เป็นอารยธรรมโบราณที่มีจุดเริ่มต้นย้อนไปยาวนานกว่า 5,000 ปีนะครับ ทั้งนี้แม้ว่าเมโสโปเตเมียจะขึ้นชื่อว่าเป็นอารยธรรมโบราณ แต่กลับพบว่าความเป็นอยู่ของผู้คนมีความทันสมัยนะครับ มีเทคโนโลยีต่างๆในการทำการเกษตร มีระบบชลประทานและวิทยาการต่างๆ ทั้งทางด้านวิทยาศาสตร์ การแพทย์อื่นๆอีกมากมายนะครับ นอกจากนี้ก็ยังมีธรรมเนียมประเพณีมากมายที่แสดงให้เห็นถึงความซับซ้อนของสังคมนะครับ อย่างประเพณีการเลือกคู่และการแต่งงานที่ล้วนเป็นไปเพื่อผลประโยชน์นะครับ ฟังดูคล้ายกับการคลุมถุงชนที่เป็นวัฒนธรรมในยุคสมัยใหม่ หากแต่มีรายละเอียดที่แตกต่างกันนะครับ และโดดเด่นจนทำให้ถึงกับงงงวยได้ทีเดียวนะครับ เรื่องรักๆสมัยเมโสโปเตเมียนะครับ เรื่องรักๆหรือเรื่องชีวิตคู่ของชายหญิงในอารยธรรมเมโสโปเตเมียเนี่ยพบว่าเป็นเรื่องของผลประโยชน์เป็นหลักนะครับ ครอบครัวของทั้งสองฝ่าย หญิงและฝ่ายชายจะมีส่วนได้และรับผลประโยชน์จากการแต่งงานของทั้งสองฝ่ายนะครับ เรื่องการจีบหรือการพูดคุยเพื่อดูท่าทีระหว่างชายหญิง ซึ่งนำไปสู่การแต่งงานเหมือนในปัจจุบันนั้น น่าจะเป็นเรื่องที่จะไม่คุ้นเคยกับธรรมเนียมการประมูลเจ้าสาวเลยนะครับ ในอารยธรรมเมโสโปเตเมียหญิงชายจะมาเจอกันเพื่อแต่งงาน คือแต่งงานเลยไม่ต้องสานสัมพันธ์กันก่อนว่างั้นเถอะในงานประมูลเจ้าสาวในแต่ละปีแต่ละหมู่บ้านจะจัดงานนี้โดยการรวบรวมหญิงสาวที่มีคุณสมบัติพร้อมในการแต่งงานมารวมอยู่ในจุดหนึ่งของหมู่บ้านนะครับ และให้เราชายชาตรีทั้งหลายซึ่งเดินทางมาจากหลายหนหลายแห่งเพื่อจะมาเข้าร่วมงานนี้มายืนมุงล้อมรอบดูสาวเหล่านั้นเป็นวงกลมนะครับ จากนั้นก็เริ่มประมูลแข่งขันในราคาผู้หญิงในวงล้อมทีละคนโดยเริ่มจากหญิงที่สวยที่สุดไล่ไปจนสวยน้อยที่สุดนะครับ จากประเพณีดังกล่าวนี้คงจะทำให้ เดาได้ว่าคนรวยก็คงจะได้ครอบครองแต่สาวสวย และคนจนก็คงได้สาวขี้เหร่ ไปตามที่กำลังพอจะจ่ายไหวนะครับ ในการแต่งงานนั้น ก็คล้ายกับสังคมสมัยใหม่ที่มีการทำสัญญาทางกฎหมายคล้ายกับการจดทะเบียนสมรสนะครับ หากไม่มีการทำสัญญาก็ถือว่าชายหญิงคู่นั้นไม่ได้แต่งงานกัน ทั้งนี้ในการแต่งงานของชายหญิงในอารยธรรมเมโสโปเตเมีย จะเป็นไปตามขั้นตอนดังนี้นะครับ การจดทะเบียนสมรสก็คือ ฝ่ายชายจ่ายเงินค่าตัวฝ่ายหญิง ตามราคาที่ตนประมูลได้ และฝ่ายหญิงมอบสินสอดให้ ฝ่ายชาย จัดพิธีเลี้ยงฉลองการแต่งงาน ฝ่ายหญิงย้ายไปอยู่ ที่บ้านของครอบครัวฝ่ายชาย ชายและหญิงร่วมหลับนอนและให้กำเนิดทายาท โดยฝ่ายหญิงจำเป็นจะต้องรักษาพรหมจรรย์ไว้จนคืนงานวันแต่งงานนะครับ ขั้นตอนเหล่านี้ถือเป็นขั้นตอนสำคัญของการแต่งงานนะครับ หากขาดไปสักข้อหนึ่ง เช่น ฝ่ายหญิงไม่ท้อง ท้องไม่ได้ ก็ถือว่าการแต่งงานไม่ลุล่วง หรือหากพบว่าฝ่ายหญิงสูญเสียพรหมจรรย์ไปก่อนคืนงานแต่งงาน ฝ่ายชายก็สามารถที่จะนำฝ่ายหญิง ไปส่งมอบคืน ให้กับครอบครัวพร้อมกับขอเงินค่าตัวฝ่ายหญิงคืน ในขณะเดียวกันก็จะต้องคืนสินสอดให้ฝ่ายหญิงไปเช่นกันนะครับ